สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ยายดา มากราบไหว้หลวงปู่สวง ที่วัด ของหลวงปู่สวงนะ ทุกคนนะนี่ค่ะ เพื่อนๆดูอันนี้คือ เจดีย์ ของหลวงปู่สวงที่มี สรีระร่างของหลวงปู่สวง อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ คนไหนที่ไม่ได้มา ไหว้ หลวงปู่สวงด้วยตัวเอง ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ไหว้ที่บ้านก็ได้นะเจ้าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ เจดีย์ที่ มีร่างของ หลวงปู่สวงอยู่ในโลง แก้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้ยายดามา กราบไหว้หลวงปู่สวง พระคาถาหลวงปู่สวงยายดาก็ลงไว้ในคลิป ถ้าคนไหนไม่ได้มา ก็ ให้กราบไหว้ใน คลิปก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ให้ บริสุทธิ์ แล้วก็ขอพรท่าน จากทางคลิปในช่องยายดาพาตะลุยเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้ยายดามาไหว้ที่ <coughs> วัดของหลวงปู่สวง นะคะยายดาก็ ขอเป็นสะพานบุญ ให้สำหรับคนที่ไม่ได้มา ได้ตั้งจิต อธิษฐานท่องคาถา การกราบไหว้บูชาของหลวงปู่สวงแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอวันนี้ ช่องยายดาพาตะลุย ขอเป็นสะพาน ให้กับทุกคนที่ไม่ได้มาขอเป็นสะพานบุญให้นะคะ นี่ค่ะ คือเจดีย์ ที่ หลวงปู่ท่าน ได้เลือกว่า จะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ทุกคน ยายดามาแล้วโอ้โห สุดยอดสวยงามมาก เป็นบุญที่ได้มาเจอคือยายดาก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากจะมากราบไหว้ท่าน วันนี้ก็ได้มาจริงฝันเป็นจริงแล้ว ก็เลยอยากเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆทุกคนได้ ตั้งจิตอธิษฐาน ที่ไม่ได้มาก็จะได้ตั้งจิตอธิษฐานขอ จากหลวงปู่สวง ทาง ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ คลิปนี้ยายดาก็ขอจบ แค่นี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายดาในช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ